คืนเกิดเหตุการณ์ยังไงคะพอจะทราบไหม เราอยู่ตรงไหนเมื่อคืน อีกนิดเดียวอ่ะโชคดีจังเลยที่ไม่โดนเนาะ อันนี้คือคือขายของปกติเหรอคะ ขายของปกติเขา เอ่อเกิดเหตุประมาณกี่โมงเราอยู่ในเหตุการณ์ไหมเมื่อคืน
สามทุ่มสามทุ่มกว่า
ประมาณสามทุ่มกว่า
สามทุ่ม
ส่วนใหญ่มีคนนอนที่นี่ไหมคะ
ไม่รู้เลย ในนี้มันไม่รู้
อ๋อแสดงว่าไม่มีคนนอนส่วนใหญ่ก็คือไปพักข้างนอกเหรอคะ
จ้า
ของเราอีกนิดเดียวหวุดหวิดมากเลยเนาะลุ้นลุ้นไหมเมื่อคืนแล้ว ไม่เก็บของเลยเหรอคะ
เก็บออกไปทางนู้นเลยแล้วเพิ่งมากัน
อ๋อแต่เราแต่เราก็เก็บอยู่ใช่ไหมเมื่อคืน
เพิ่งเอามา ออกจากร้านนู่นไปทิ้งข้างหน้านู่นเลย
อ๋อเอาไปไว้ฝั่งนู้น
นี่ข้างหน้านี่แหละ
ค่ะ โอ้โชคดีมากเลยแบบหวุดหวิด อ่าถามนิดนึงนะ ถ้าสมมุติมูลค่าความเสียหายในร้านของเราเนี่ยถ้าไม่หมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ มูลค่าความเสียหาย แต่ละร้าน เยอะไหมของเราอ่ะของเราลงทุนเยอะไหม เยอะอ่ะเนาะ
เต็มร้านนั่นเลยจ้ะ
ขนาดซื้อไปสองผืนยังพันแปดเลย <laughs> ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ โอ้หวุดหวิดมากเลย
ครับ
ไม่ไม่โดนเลยเนาะได้ขนของออกไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ขนของออกเลย
ครับ
คือแบบเรามีที่เก็บโกดังที่อื่นอีกไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยก็เลยไม่ได้ขนออก
ครับ
แล้วเมื่อคืนเราอยู่ตรงไหนคะ
ช่วยมาดับไฟ
ไปช่วยดับไฟข้างในค่ะ เอ่อพอจะทราบไหมว่าตอนที่เกิดเหตุเนี้ยมันเกิดจากอะไรที่ไฟไหม้ช่องจอมครั้งนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันแล้วเรารู้ประมาณกี่โมง
เก้าโมงครึ่งเก้าเก้าเก้าโมงยี่สิบประมาณ
ประมาณ อ๋อประมาณสามทุ่มยี่สิบ พักอยู่แถวไหนคะ
ครับอยู่ข้างหน้า
พักอยู่ข้างหน้า
ครับก็เห็นไฟไฟขึ้น
อ๋อเห็นไฟขึ้น
ครับผม
ก็เลยวิ่งมาช่วย
ใช่
โอ้สงสารเขามากเลยอ่าจุดตรงนี้เขาขายอะไรบ้างส่วนใหญ่
มี นี่ขายพวกแค่นี้หมด
ขายแบบนี้หมดเลย
ครับแบบนี้ครับแบบมีเครื่องไฟเครื่องอะไรอยู่นี่
อ๋อ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงด้วย
ครับ
ค่ะ
แต่งรถ ของแต่งรถ
อ๋ออุปกรณ์แต่งรถอะไรนี้ด้วยนะคะ อ่าที่ไหม้นี้ประมาณกี่ล้านรู้ไหม คร่าว
ประมาณสามร้อยกว่า
ๆสามร้อยกว่าที่ที่ไหม้เนี่ยนะคะ โอ้ แสดงว่าเขาขยายมาด้านหลังเยอะเหมือนกันเนาะ
เยอะครับ
โชคดีมากๆเลยที่ไม่ไหม้ตรงนี้
ไฟ ข้างหน้ามาออกมาจากตรงนี้
ค่ะ แล้วร้านตรงนี้นะคะก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ไหม้เลยนะคะเพียงแค่ ตรงข้ามฝั่งถนนนะคะ นิดเดียวเองแล้วก็เกี่ยวกับไม้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าโชคดีไม่เป็นอะไรแต่เจ้าของร้านเขาก็ไม่รู้จะเอาของไปเก็บที่ไหน ก็ทิ้งไว้เลยอย่างนี้
เอาไป ก็รถน้ำมาก็ ถ้าออกไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรหน่อย
ค่ะ
ครับ ถ้าช่วยไม่ไม่ได้ก็
มีญาติเราเป็นผู้เสียหายบ้างไหม ญาติญาติมีไหมคะ ญาติของเรา
มีครับมี
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็
มีประมาณสามสองคน
มาจาก กัมพูชาทั้งหมดเลยค่ะ ขายมากี่ปีแล้วคะ
ก็ ประมาณ สิบถึงสิบครับ
สิบกว่าปีแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะ สู้ๆค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่น้องทางกัมพูชานะคะ ก็เป็นเจ้าของร้านฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่เกิดเหตุจุดเกิดเหตุไฟไหม้เลยใช่ไหมต้นอยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
เมื่อคืนสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันจะ ตอนเช้ามันจะเห็นมามัน ไฟมันมันเยอะแล้วสองตอนนั่นน่ะ
สองต้นนั้น
สองสองตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นเราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ห้อง
อยู่ที่ห้อง
เวลาเปิดห้องว่ามันเห็นชัดมาก
เห็นควันเลยอย่างนี้เหรอคะ
ครับครับครับก็เลยขับมาประมาณ เพราะมันมันเร็วมากแค่สิบห้านาทีก็หมดแล้ว
ประมาณสิบห้านาทีนี่คือหมดเลย
หมดแล้ว
แล้วเราได้เก็บของไหมร้านเรา
มันนั้น ผมก็เก็บไม่ได้เพราะว่าร้านอื่นเขาเก็บของมาใส่หน้าร้านผม ผมก็ไม่รู้เอาไปไหน
อ๋อ ก็คือฝั่งนู้นที่เขาพอจะหนีทัน
<laughs> ครับครับครับ
ก็คือขอบด้านนอกนี่คือยังพอเก็บทันอยู่ไหม
ก็มันไม่ได้เยอะได้นิดน้อยนิดน้อยครับ
ได้นิดหน่อยก็คือเอาของมากองไว้หน้าร้านเรา
ได้นิดน้อย ครับครับ
แล้วคิดไหมว่าตอนนั้นอ่ะ ไฟจะมาถึงร้านเรากลัวไหมคะ
กลัวเพราะว่าเวลามันเร็วมากมันมาถึงเนี่ยแล้วแล้วรถน้ำมาแค่สาม
รถน้ำมาสามคัน
มัน ขาดสามทาง
ค่ะ
แล้วมันมันถึงเนี่ยแล้วเลย มันดีแต่ว่ามันไม่มีร่มถ้ามีร่มมันช่วยไม่ทันหรอก
ส่วนใหญ่เขาขายอะไรคะ
ก็ขายผ้าม่านผ้าห่ม พวกผ้ามือสอง
ก็คือ บางอ่าบางร้านก็คือของไว้จุดตรงนี้ทั้งหมดเลยไม่ใช่โกดังใช่ไหมก็คือเป็นร้านปกติเหมือน
ครับครับ ร้านปกติเลยเพราะว่าเขาย้ายจากข้างบนมาเขาก่อสร้าง
อ๋อ
แล้วให้ให้ ให้มาอยู่ที่นี่ก่อน
ก็คือด้านหน้ามีการก่อสร้าง เขาก็เลยมาอยู่จุดด้านหลัง
ครับครับ
จากที่สมัยก่อนเป็นจุดจอดรถใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ที่จอดรถ
อ๋อ ย้ายมาจากข้างหน้า ก็เลยอยู่ประมาณกี่ร้าน
ประมาณ ก็มันไม่ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ทราบมัน
อืมแต่แต่ขยายไวมากเลยเนาะ
ครับครับ
สิบนาทีนี่คือสิบห้านาทีนี่คือไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้ว มันไป
พอจะทราบไหมว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
มันไม่ทราบเหมือนกันอ่ะพอตำรวจกำลังจะ ตรวจดูคนอยู่มีมีคนอยู่นี่ไหมก็กำลังจะดูดู
มีคนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตไหมคะในเหตุการณ์
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะคะ แต่ละร้านนี่เขาลงทุนอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ มูลค่าความเสียหายต่อร้าน
ก็มัน
ประมาณคร่าวๆ
ก็ไม่ทราบก็คือเกือบล้านนั่นแหละครับ
ก็คือเป็นล้านนะคะ
ครับ ครับครับครับ
แต่ละร้านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ <chuckles>
เมื่อคืนคือร้านเราไหม้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ขายอะไรคะ
เครื่องครัวนี่แหละครับ
ขายเครื่องครัว
ครับ
ไม่ทัน
ไม่ทันครับ
เอ่อระยะในการไหม้นี่นานไหม
ไม่นานผมไม่ถึงยี่สิบนาทีเลย
ไม่ถึงยี่สิบนาที
ครับ
ก็คือเราไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
คือต้องทิ้งไว้อย่างเดียวค่ะ
ใช่ขนาดรถรถไอ้ไอ้ดับดับไฟก็ไม่ไม่ได้ด้วย มันไฟมันแรงเกินเลยครับ
ไฟมันแรงมาก ส่วนใหญ่เขาขายอะไรกัน โซนตรงนี้
ทุกอย่างเลยครับ
ก็เหมือนจุดด้านหน้าทั้งหมด
ใช่เหมือนทุกอย่างเลย มีรองเท้ามีกระเป๋ามือสองกระเป๋ามือหนึ่งเสื้อผ้า
มีหมดเลย ค่ะ จุดตรงนี้เขาเปิดมานานหรือยัง ปกติสมัยก่อนเป็นที่จอดรถ
ที่จอดรถครับ
ประมาณถึงปีไหมคะ จุดตรงนี้
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะกะน่าจะถึงแล้วล่ะครับ
จะไม่ได้นานแล้ว อ๋อ
ครับผม
ของเราเสียหายเยอะไหม
เยอะครับ
ประมาณมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่
ก็เกือบเกือบล้านเลยครับสองร้านครับ
เป็นล้านสองล้าน
ครับผม
มีอยู่กี่ล้าน
มี
กี่ล็อก
ทั้งหมดสามที่ครับ
สามที่
ข้างบนล็อกเหล็กห้องเดียว อันนี้สามห้องแล้วก็ลูกสอง
อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้แล้วก็ด้านในก็คือหนึ่งล้าน
ใช่
ก็คือไม่หมด
ด้านในในสองสองร้าน
อ๋อ ด้านค่ะ คือสองล้าน แล้วเขาได้บอกเราไหมว่าเขาจะช่วยเหลือเราด้านใดบ้าง
เขาไม่บอกพี่แต่เขาบอกว่าช่วยอยู่แต่ไม่รู้ครับ เขายังไม่บอกว่ามันช่วยยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ยังไม่รู้ครับ
แล้วตอนนั้นขณะที่ก่อนเกิดเหตุอะตอนก่อนไฟไหม้เราอยู่ที่ไหนคะ ได้มีคนพักอยู่ในนี้ไหม
ไม่มีผมก็พักอยู่ดีโฮมนี่เองแต่เพื่อนก็โทรมา
อ๋ออ๋อ ค่ะ
โทรมาบอกว่าไฟไหม้หน้าร้านผมผมว่าวิ่งมาเลย ขับขับรถวิ่งมาเอ้ยมานี่เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็มาถึงก็ มันเต็มไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็แค่นี้เอง ผมมาจอดได้ประมาณไม่ถึงห้านาทีเลยนู่นไปถึงสุดนู่นเลย มันเร็วมากครับ
มันเร็วมาก
ครับ
อ๋อของร้านของน้องอยู่จุดตรงไหน
เร็ว นู่นน่ะจุดต้นไม้นู่นนะครับ
จุดต้นไม้
นู่นแหละที่ไฟกำลังไอ้
ตอนตอนที่เรามาถึงนี่มันไหม้อยู่โซนไหน
ก็นี่ตรงกลางตรงนี้ครับ
ตรงตรงกลางตรงนั้นเลยนะคะ
ใช่ตรงกลางตรงนั้นครับ
รู้สาเหตุไหมว่าเกิดจากอะไร
ไม่ไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้เลย
ส่วนใหญ่เขาทำอาหารที่นี่ไหม
ไม่ไม่ก็มีคนนอนบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่รู้ก็แต่ผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะคนนอนนะครับ
อ๋อน่าจะไม่มีคนนอน
น่าจะ ใช่ ครับผม
ส่วนใหญ่เขาก็ปิดร้านแล้วก็ไปนอนข้างนอกอย่างนี้เหรอคะ
ไม่พูดถึงเขาทำกับข้าวก็ทำแต่อยู่ข้างนอกห้องเองเขาไม่ใช่ทำอยู่ข้างในห้อง
อ๋อไม่ได้ทำ อ๋อ หมายถึงว่า
อยู่หน้าร้านอย่างนี้นะครับ
ค่ะในร้านเขาไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ค่ะ
ครับผม
ก็ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
ยังไม่รู้เลยครับผม
ไม่ถึงยี่สิบนาทีไม่เหลือ
ไม่เหลือครับแต่
ณตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
โอ้เสียใจอะพี่ <laughs> ผมเสียใจร้านนู้นไม่ไม่เป็นไรแต่ผมกลัว
เสียใจ มาถึงร้านนี้โชคดีฝั่งตรงข้ามเองเนาะ
มา ใช่ถ้าสองที่นี้หมดผมก็หมดแล้ว
อ๋อ ถ้าถ้าร้านนี้ก็ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือเลย ใช่
ค่ะ ขายมากี่ปีแล้วคะ
ผมก็มาประมาณอ่า จะจะจะปีแล้วครับประมาณนั้นนะครับ
จะปีแล้วนะคะ มาอยู่ไทยนานหรือยัง
นานแล้วครับ
มาอยู่นานแล้วนะคะ
ครับ นานแล้วครับ
แล้วญาติพี่น้องเรามีไหมในเนี้ยที่เสียหายเหมือนกัน
ก็มีครับ มีด้วยครับ มีน้อย
มีน้อยนะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางกัมพูชาคนไทยมีไหมในนี้
เอ่อคนไทยมีน้อยครับมีสักประมาณอ่าสองสามคนเองครับ
มี
คนไทย
อ๋อค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ชาวกัมพูชานะคะ
คนกัมพูชาครับผม
โอ้ไวมาก
ไวครับแป๊บเดียวเอง